สวงหนังค่ะเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ พี่ออส
ครับวันนี้เป็นได้มาบวงสรวงภาพยนตร์เรื่อง พี่วรรณมาสอนนะครับเป็นภาพยนตร์แนว horror ทางศิลป์ที่คนไทยรู้จักว่าในนามหนังผีนะฮะก็สนุกดีครับดีใจที่ได้มาร่วมได้กลับมาเปิดกล้องถ่ายหนังอีกรอบนึงนะครับเพราะว่าก็หยุดไปเป็นปีเหมือนกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ได้ร่วมงานกับน้องๆหน้าใหม่รวมถึงคนที่เคยร่วมงานมาแล้วอย่างน้องหญิงนะฮะแต่ก็หน้าใหม่
แต่ก็หน้าใหม่ ใช่
<laughs> นะครับก็ดีใจมากที่ได้ทำงานกับวัยรุ่นอีกแล้วนะครับครับผมก็ดีใจครับสนุกดีครับ
เนื้อเรื่องเป็นยังไงคะแนวนี้
เนื้อเรื่องมันจริงๆมันเป็นหนังผีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสถาบัน TUTOR ที่ มีอะไรบางอย่างมีความลึกลับอยู่นะครับที่ใครเข้าไปเรียนแล้วจะเจอสิ่งลี้ลับบางอย่าง ซึ่งหนังเราเนี่ยนะครับนอกจากหนังเป็นหนังที่เขย่าวขวัญแล้วก็ทำให้คนดูได้กลัวแล้วเนี่ยเราจะมีสอดแทรกเรื่องของความเขาเรียกความเอาใจใส่กับลูกหลานอะไรเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนว่าเราควรจะ ดูแลลูกหลานยังไงเราควรจะให้เขาเรียนหนังสือกันแบบไหนหรือว่าเราจะให้เขา มีความ รับผิดชอบชีวิตตัวเองยังไงครับจะมีสาระสำคัญสอดแทรกไปด้วยครับผม
เรียกว่าทันกระแสน่าดู
ก็ตามกระแส ชีวิตปัจจุบันเป็นอย่างนี้เราก็เลยคิดว่าอยากนำเสนอมุมนี้ให้คนดูได้ทราบแต่ว่า อันนี้เราไม่ได้เป็นเรื่องหลักนะเป็นแค่พล็อตรองแต่จริงๆแล้วเราจะเป็นหนังที่ทำให้คนดูลุ้นระทึกไปกับเรื่องราวทั้งเรื่องครับ
พี่หญิงรับบทเป็นอะไรคะ
บอกไม่ได้เลยค่ะ พี่วันจันทร์
อ๋
พี่วันจันทร์
เป็นพี่วันค่ะก็เป็นคุณครูของนักเรียนทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ใช่
อ
ก็เป็นคุณครูที่เป็นคนแบบว่าเคร่งครัด แล้วก็มี direction ของตัวเองว่าอยากให้แบบ สถาบันการศึกษาของตัวเองเนี่ยแบบอยู่ on top เป็นที่หนึ่งตลอดตกลงมาไม่ได้อะไรเงี้ยก็จะเคี่ยวเข็ญ คนที่มาเรียนที่นี่ก็จะมีความกดดันค่ะ
ก็สมวิญญาณครู
ใช่ค่ะซึ่งก็เป็นครูอยู่แล้ว
เป็นวิญญาณครูจริงๆด้วย
ใช่ ทุกวันนี้น้องไม่กล้าคุยนะคะกลัว
เพราะว่า
เราตลกใส่
นึกว่ากลัวไม่เร็วตีไม่ใช่
ไม่ได้กลัวอะไร
เราว่า keep character น่าดูแล้ว
ใช่ keep มากค่ะตอนนี้ก็ keep อยู่แต่ไม่อยู่ไหมอยู่ไหม
เป็นหนังผีนะไม่หนังตลก
เราไม่อยู่
ไม่หนังตลก
ก็สนุกดีค่ะก็เหมือนได้กลับมาร่วมงานกับพี่ออสอีกทีหนึ่งหลังจากที่แบบห่างหายกันไปจริงๆพี่ออสนี่เป็นผู้บุกเบิกย้ายหญิงเลยนะตั้งแต่สมัยเป็นนักร้องแล้วก็ได้กลับมาเจอกันอีกทีแล้วก็ได้ร่วมงานกับน้องๆแล้วก็พี่ฝนด้วยนะคะพี่ฝนไม่เคยเล่นละครด้วยกัน
ไป ใช่ครับตั้งแต่ อยู่ ร้อง
อย่างน้องๆยังไม่เคยร่วมงานแต่ก็เจอกันเรื่อยๆอย่างน้องแบงค์นี่ก็เจอกันบ่อยค่ะ
นักเรียนใครเป็นนักเรียนของพี่วันบ้างคะ
ครับ อันนี้รุ่นแรกครับ
อ๋อ
ใช่ครับ ก็เป็นนักเรียนรุ่นแรกของสถาบัน TUTOR พี่วันครับ เหตุผลที่มา TUTOR ที่พี่วัน เพราะว่าใครมาสมัครเนี่ยเขาจะแจกปี่เซียะทอง 99.99
เดี๋ยว เดี๋ยวโหนกระแสหรอก
อ๋อเหรอ
ได้เข้าแน่
อันนี้มีไลฟ์
แบงค์โลก แบงค์โลก
อ๋อ พอดีว่าพี่วันให้พูดครับ
ครูเนี่ยเป็นครูยังไงนะฮะ
ไม่ได้ แบงค์โลก
เชิญไปที่กองปราบ
อ๋อเหรอ ก็คือเป็นนักเรียนรุ่นแรกครับ ก็จะเป็นแบบรุ่นพี่เลยมาผู้มาก่อนการครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าไปก่อนใครหรือเปล่า
แต่คนนี้ก็รับบทหนัก
หนักครับเพราะว่าต้องแบกกระสอบแบก
ไม่ใช่กรรมกร
ผี ตลกนะ
ค่ะ
อ่ะรุ่นต่อไปอ่ะรุ่นสองรุ่นสาม
รุ่นสองจะเป็นรุ่นเดียวกันหมดเลย
เป็นไงคะ
เราก็เป็นเด็กม
ดูเดินเข้ามาข้างหน้าหน่อย
ได้ได้
พี่ก็ว่าให้หนู
มาเลยครับมาเลย
น้องมีนมาน้องมีน
มีด้วยมีด้วย
รุ่นน้อง
ใหม่
ค่ะพวกเราก็โอเคคนนะคะก็พวกเราเป็นเด็กน่าจะเป็นเด็กม .6 ที่กำลังจะสอบเข้ามหาลัยแล้วก็จะมีพวกแบบว่าการสอบเข้าว่าแบบเรื่องการติวเรื่องการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แต่ว่าเป็นแก๊งที่เรียนไม่ค่อยเก่ง ก็เลยต้องแบบพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึง
เฮ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไหว้ก่อนเลย โอเคเลย
อะไรประมาณนี้นะ
ครับผม
ใช่ครับ
ก็จะมีผมครับโป๊กครับผม
ไทเกอร์ครับผมเป็น
อเล็กค่ะใช่
อเล็กแล้วก็
อินทัศ
ครับผม
แล้วก็
มีนครับ
อ่ะพี่มีนนะคะพี่มีน
ครับผม
เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกไหมเกี่ยวกับเล่นหนัง
ใช่ครับ ก็เป็นหนังเรื่องแรกที่มีนได้ร่วมงานมีขยับ
พี่มีขยับมาไหม
มีขยับมาครับผมก็เป็นหนังเรื่องแรกของมีนครับที่ได้ร่วมงานกับทุกคนครับผมก็รู้สึกดีใจครับ
จริงเรากลัวไหมกลัวเรื่องสยอง
กลัวกลัวแต่ชอบดูกลัว
ก่อนถ่ายก็แบบมายกมือไหว้อะไรอย่างนี้ไหมคะ
เราไม่ขนาดนั้น
เอาคนอื่นนะครับเป็นยังไงกันบ้าง character เรื่องนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ
อ๋อ ก็นี่รับบทเป็นเบลนะคะ ก็จะเป็นเด็กที่กำลังจะสอบเข้ามหาลัยแล้วก็รู้สึกว่าแบบเป็นคนที่เรียนเก่งแต่ว่ายังกดดันอยู่อะไรเงี้ย ก็เลยต้องไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขาบอกไว้นะคะ
สิ่งที่เราไหว้ไปเมื่อกี้
ใช่ถูกต้องค่ะทุกคนก็พึ่งไปด้วยกันนะคะอ่ะต่อไป
ครับผมเช่นเดียวกันครับเราอยู่ด้วยกันหมดเลย
ใช่แล้วค่ะ
เราเป็นเพื่อนกันอันนี้จะเป็นเราเป็นรุ่นพี่อันนี้เป็นรุ่นน้องของเรา
ใช่รุ่นน้องสองคนแต่เราเป็นรุ่นพี่ใช่
ใช่ครับผมก็ character พวกเราก็จริงๆจริงๆก็เป็นเด็กม.6 ธรรมดาที่เรียนไม่เก่งเนาะก็คืออยากใช้ทางลัดละกัน เรียกว่าทางลัดละกันที่แบบว่าทำให้เราสอบได้ในคณะที่เราอยากเรียนอะไรประมาณนี้ครับ
ใช่เพราะว่าเราก็รู้สึกกดดันมากอย่างที่พูดกับพูดไว้ว่าเราอยากที่จะแบบมีที่พึ่งอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีเรื่องเล่านิดนึงก็เลยได้ไป
คิดว่าน่าจะ touch กับวัยเรียนหลายๆคนครับผม
เรื่องนี้ต้องใส่ชุดนักเรียนใช่ไหมใส่ชุดนักเรียนหรือว่า
ใส่ครับผมใส่
ย้อนไปไกลๆไหม
โอ้ย้อนไปไกล นานมาก
ค่ะ
ครับ
ครับผม
อันนี้คือเริ่มถ่ายทำหรือว่าอะไรยังไงไปบ้างคะ
กำลังจะเริ่ม
กำลังจะเริ่ม
ยังไม่เปิด ครับ
ครูวันค่ะครูวัน
ครูวัน
พี่วันครับ
พี่วัน
พี่วันครับผม
ผู้ปรับพี่วัน
ขยับเข้ามาตรงกลางค่ะ วัยรุ่นเหมือนกันหมด
พี่ฝนเป็นอะไรคะเรื่องนี้พี่ฝน
ก็เป็นผู้ปกครองค่ะเป็นผู้ปกครองเป็นคุณแม่ค่ะก็จะถ้าเวลาลูกอยู่โรงเรียนใช่ไหมคะเขาก็จะต้องอยู่กับครูพี่วาน <laughs> แต่เวลาอยู่บ้านก็จะรับหน้าที่โดยเราค่ะก็เป็นคุณแม่เนาะเป็นแม่ก็มีสิ่งที่ ก็รักลูกค่ะรักลูกทำหน้าที่แม่
เป็นแบบ
เป็นคุณแม่อ่อนโยน
อบอุ่นไหมคะหรือว่าแบบมาสายโหดเลยอบอุ่นสายโหด
เป็นคุณแม่อ่อนโยนต้อง มีระเบียบวินัย อ่อนโยนในระเบียบวินัยที่แม่วางให้ค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจรับเรื่องนี้ครับพี่ฝน
โอ้ ต้องบอกเลยว่าแบบมีอะไรให้ทำเยอะมากต้องขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณจริงๆเพราะว่าด้วยตัวของที่ฝนรับบทเนี่ย สนุกแล้วก็ตัวของน้องๆและทุกๆคนมันเกี่ยวคล้องกันไปหมดทุกคนถึงกันไปหมด มันเป็นสิ่งที่แบบทำให้เรารู้สึกว่า ขาดตัวใดตัวหนึ่งแล้วน้ำหนักมันจะไปไม่ได้ในเรื่องราวเหล่านี้เอากว้างๆ
ฝนห่างจากเล่นภาพยนตร์มานานหรือยัง
น่าจะ จำไม่ได้ว่ากี่ปีอะค่ะ ก็ทิ้งระยะอยู่เหมือนกันค่ะ
ให้พี่วันกับพี่ออสผู้กำกับฝากครับพี่ออส พี่วันคู่กันดา
พี่ออสเป็นไรอ่ะร้องไห้ ตาซ้ายพี่ตาซ้ายพี่ไปทำอะไร
ปากซับเหงื่อซับเหงื่อ
ส้มครับส้มหัวข้างหน้าด้วยค่ะ
พี่ส้มค่ะรบกวน
ค่ะเราจะได้ดูกันเมื่อไหร่ครับมองตา
จริงคุณพี่วรรณมาสอนได้ดู เมษาปีหน้านะคะเมษาปีหน้ารอติดตามว่าเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะแต่ว่าปีหน้าแน่นอนใช่ค่ะ
เมษาแน่นอนด้วย
เมษาแน่นอนด้วยใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มเปิดกล้องเร็วๆนี้นะคะนอกจากนั้นก็คือรอกิจกรรมดีๆกับทางศิลปินด้วยนะคะว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรพิเศษด้วยนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะฝากติดตามค่ะ
น่ากลัวแค่ไหน
ก็เป็นการกลับมาในการทำหนังผีรอบของผมจากเรื่องเฮี้ยนก็ประมาณ20 ปีแล้วเนาะก็อันนี้ก็คือได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ใหม่ๆนะครับจากโลกที่มันเปลี่ยนไปแล้วเราก็ได้เห็นอะไรใหม่ๆมากขึ้นก็จะเอามาใช้กับหนังเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
พี่หญิงการันตีความหล่อได้ไหมคะ
ที่สุดการันตีไหมคะ
พี่วันการันตีความหล่อ
ทำตาเลยทำหน้า
เวลาเข้าไปดูในโรงหนังก็ท่องสุดคูณไปดีๆแล้วกัน
ตอนนี้นักเรียนไม่มีใครดูกลัวเลย
ไม่กลัวเลยเหรอ character เราเป็นคนตลก แต่จริงเราดุ
เมษานี้เจอแน่
เมษาหน้าค่ะ ฝากไว้ด้วยคุณพี่วันนะคะก็ทุกคนตั้งใจมากๆแล้วก็บทสนุกมากๆจริงๆแล้วหญิงคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เอาจริงๆมันเป็นเรื่องของเด็กๆแต่จริงๆเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ควรดูเพราะ จริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองควรเข้าใจลูกหลานในการศึกษาณปัจจุบันด้วยนะคะอยากให้พอภาพยนตร์เข้าอยากให้มาดูกันเยอะๆจะได้เข้าใจซึ่งกันและกันเกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันในบ้านพกพระมาด้วย
และท่องสุดคูณมาด้วย
พระที่เป็นคน นิมนต์
แม่ครับไปคุยกันข้างหลัง ก็ฝากด้วยแล้วกันค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ